เล่มนี้จะเป็นแนวเขียนที่แตกต่างของอาจารย์เคโงะเลยค่ะ คือปกติเขาจะเขียนสืบสวนสอบสวนใช่ไหมคะ อันนี้มันจะเป็นกึ่งกึ่งวรรณกรรมเยาวชน มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ปกติซานตาคลอสอะค่ะเขาจะมีภาพจำว่าเป็นชายแก่ที่แบบมีหนวดใช่ไหม แต่อันเนี้ยเหมือนซานตาคลอสคนนั้นอะ retire เกษียณแล้ว เขาก็เลยหาตัวซานตาคลอสคนใหม่เป็นผู้หญิงขึ้นมา ผู้หญิงคนนี้ก็เลยแบบ เหมือนต้องไปประชุมกับซานตาคลอสโลกอะค่ะ แล้วก็ทำให้เขายอมรับให้ได้ว่าตัวซานตาคลอสก็เป็นผู้หญิงได้อย่างเงี้ยค่ะ อ่านง่ายภาพประกอบน่ารักมาก มีโปสการ์ดกับตัวที่คั่นหนังสือเป็นชุดเดียวกับกับหน้าปกอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าชอบอ่านแบบ อะไรที่อ่านแล้วซ้ำตีความก็จะเป็น คนสะสมผลงานอาจารย์เคโงะก็จะสะสมเล่มนี้ด้วย แต่ถ้าเพิ่งอ่านเคยอ่านอาจารย์เคโงะยัง ถ้ายังไม่อ่านก็ต้องแนะนำกลลวงซ่อนตาย เล่มแรก แนะนำ
เล่มนี้มันจะเป็นแบบ แนวแนวถนัดของอาจารย์เลยอะค่ะ เขาจะเป็นว่าการหักเหลี่ยมเฉือนคมกันระหว่างอัจฉริยะสองคน ก็คือคนหนึ่งอะไปตกหลุมรักหลงรักผู้หญิง แล้วเกิดรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นฆาตกร เขาก็เลยแบบว่าช่วยพยายามกลบเกลื่อนหลักฐานให้ แต่ว่าเรื่องอะมันไปถึงตำรวจอะค่ะ ตำรวจก็แบบไม่รู้จะเอาผิดตัวคนร้ายได้ยังไง ก็เลยไปขอตัว ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยสืบ ซึ่งคนนี้ก็เป็นอัจฉริยะเหมือนกัน มันก็เลยเป็นการแบบว่าต่อสู้กันทางปัญญาของทั้งสองฝ่ายอย่างเงี้ยค่ะ ว่าคนไหนจะจะพลาดท่าก่อนกัน แล้วก็ตัวพระเอกอ่ะจะจับหาทริคในการก่อคดีทั้งหมดได้ยังไง แล้วก็จะชี้ได้ไงว่าตัวคนร้ายคนนี้เป็นตัวร้ายที่แท้จริงอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ขายดีมาก ถือเอาไปถือเล่น อันนี้เล่มใหม่ค่ะ